สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ไอ ที มีประโยชน์ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคลายข้อสงสัยนะครับ ชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่าน และ pin code บนแอปทางรัฐ มันคืออะไร เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาคลายข้อสงสัยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ หลายคนนะครับที่ลบแอปออกไปแล้วนะครับ แล้วมาเปิดใช้งานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเราจะเอารหัสผ่าน pin code มาจากไหนนะครับ หรือว่า username อะไรต่างๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องขอแยกออกเป็น สอง ประเภทก่อนนะครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับ ชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่าน หรือว่า username และ password นะครับ หมายถึงตอนที่เราสมัครแอปครั้งแรกนะครับ ด้วยบัตรประชาชน หรือยืนยันตัวตนที่จุดบริการต่างๆนะครับ พอมาถึงขั้นตอนให้เรากรอกชื่อผู้ใช้งาน หรือว่า username นะครับ เราสามารถกรอกชื่อผู้ใช้งานเป็นหมายเลขประชาชน หรือกรอกเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แต่เราต้องจำให้ได้นะครับ รหัสผ่าน password รหัสผ่านหรือว่า password นะครับ เราต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่รวมไปถึงตัวเลขด้วยนะครับ แต่เราก็ต้องจำให้ได้ด้วยนะครับ เมื่อเราตั้งชื่อผู้ใช้งานหรือว่า username และรหัสผ่านหรือว่า password เรียบร้อยแล้วนะครับ ประเภทที่สองนะครับ รหัส pin หกหลักหรือว่า pin code นะครับ เมื่อเราตั้งชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นระบบก็จะให้เราตั้งรหัส pin หกหลักนะครับ เพื่อเข้าใช้งานแอปครั้งต่อไปนะครับ รหัส pin หกหลักนะครับ หมายถึงรหัสที่เป็นตัวเลขนะครับ ซึ่งรหัส pin นะครับ เมื่อเราลบแอปทางรัฐออกแล้วนะครับ ถ้าเรามาเปิดใช้งานแอปใหม่นะครับ เราไม่สามารถใช้รหัส pin ตัวเดิมที่เราตั้งขึ้นมาได้นะครับ เราต้องตั้งรหัส pin ใหม่นะครับ ตัวอย่างนะครับ กรณีเราเคยสมัครแอปทางรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งชื่อผู้ใช้งานและ password เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราลบแอปทางรัฐออกนะครับ และต้องการเข้าสู่ระบบแอปทางรัฐใหม่นะครับ ให้เรานะครับนำชื่อผู้ใช้งานและรหัส password นะครับ มาล็อกอินแอปทางรัฐได้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งรหัส pin หกหลักเพื่อเข้าใช้งานแอปครั้งต่อไปนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ เราสามารถนำชื่อผู้ใช้งานหรือว่า username รหัสผ่านหรือว่า password นะครับ ล็อกอินเข้าสู่ระบบโทรศัพท์เครื่องอื่นก็ได้นะครับ เมื่อเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ระบบก็จะให้เราตั้งรหัส pin หกหลักนะครับ เหมือนข้างต้นนะครับ หากเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ไอ ที มีประโยชน์หวังว่าเพื่อนๆเข้าใจในหลักการทำงานของแอปทางรัฐมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไอ ที มีประโยชน์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ